สำหรับใครนะคะที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ แล้วทีนี้ทางโทรศัพท์บางรุ่นนะคะเขาก็จะมีสัญญาณเตือนในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามานะคะ ว่าเราต้องการที่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมหรือไม่ แล้วจะทำยังไงนะคะ ถ้าเราต้องการปิดคำเตือนนั้นเพื่อที่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องให้สัญญาณนั้นเตือนเข้ามาเนาะวันนี้โค้ชน้อยนะคะจะมาบอกวิธีการตั้งค่านะคะ การใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่องค่ะ
เข้ามาตรงตัวตั้งค่าได้เลยค่ะ กดไปที่ตัวตั้งค่านะคะ แล้วก็ให้มองหาคำว่าซิมคู่และเครือข่ายมือถือนะคะ กดเข้าไป แล้วก็ให้ไปตัวที่ตัวเตือนการใช้ข้อมูลรายวันนะคะ นี่นะคะ ตัวเตือนการใช้ข้อมูลรายวันเขาก็จะกำหนดให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ทางโทรศัพท์เนี่ยไปเตือนเราเมื่อใช้ครบเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ แต่นะคะในกรณีที่เราไม่ต้องการให้เขาเตือนนะคะ เราก็กดไปตรงนี้เลย ไม่ต้องเตือนนะคะ กดปุ๊บ ทีนี้นะคะ ระบบของโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เขาก็จะไม่เตือนแล้ว เราก็จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ถ้าต้องการให้โค้ชน้อยอัปเดตเรื่องใดเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหรือการตัดต่อ Video นะคะ อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.